สวัสดีครับ ชื่อยิมปริญญากรครับ รับบทเป็นพี่เจตคนกลางครับ
สวัสดีครับผม TutorKrp ครับผมรับบทเป็นน้องไม้ครับ
ครับส่วนผมครับผมเจมส์สุภาพมงคลครับผมรับบทเป็นเอื้อครับ
สวัสดีครับเนสเสียภพครับ รับบทเป็นคิงคุณากรครับ
ครับ แต่ธนภัทรรับบทเป็นกัสครับ
ครับผมเลโอพิรพันธ์ครับรับบทเป็นตรงครับ
วันนี้ทุกคนดูแบบหล่อขึ้นจริงๆนะว่าที่มีเสียงกรี๊ดกร๊าดกันหลังกล้องเยอะมากไปปรับลุคอะไรกันมาบ้าง
อ๋อ ก็ถ้าส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเราทั้งสองคนเพราะว่าด้วยบริอ่าด้วยบริบทของตอนที่เราเล่นเรื่องอย่าเล่นกับอานนท์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นก็ยังยังดูเป็นแบบว่าเป็นยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ครับ
ใช่ปะ
วัยรุ่นวัยรุ่นใส
วัยรุ่นใช่ครับ แล้วก็ทีนี้ก็มีการแบบว่าปรับให้แบบเราดูโตขึ้นอะไรเงี้ยก็สังเกตจากคิงเนี่ยก็แบบ
ๆ ใช่ ตัดผมครับ ผมก็คือตอนอยากเล่นอานนท์ผมก็จะผมยาวก็มีปอยอย่างงี้แล้วทีนี้เหมือนกับว่า
ปอย ปอยอะไรนะ
ปอยหวาน
อ่า
แต่ทีนี้เหมือนกับว่าพอพอมาเป็นพี่เจตก็ผมก็เลยเลือกที่จะตัดผมครับผมให้สั้นลงแล้วก็เพราะว่าเหมือนกับมีแฟนแล้วด้วย
อืมแบบ
ไม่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 คือเขาแค่บอกแค่ปรับปรับลุคไม่ได้บอกว่าเออ
แบบ
ไม่ก็เหตุผลไงเหตุผลที่ต้องตัดผมด้วยไงให้แบบโต
เพราะว่าแฟนให้ตัดผม
ขึ้ อ่ะอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ใครจะไปรู้ในนั้น
อ่ากลัวหล่อเกินไง
เอ้ย
กลัวแบบกลัวหล่อเกิน
สั้นแล้วก็ยังหล่อนะ
ฮะ
ผมนี้แล้วหล่อ
พี่พี่คิดว่าไงครับ
อ่า
พี่พี่ๆเขาชมว่าหล่ออยู่แล้วแต่อยากรู้ว่า
ก็ตาม
ว่าไง
ก็ตามนั้นเลยจริงๆ
พูดสิ
พูดสิอ่านี่ขายเพลงเลยปะเนี่ย
ขายเพลงขายเพลง
หล่อครับผมก็จะดูแบบว่าก็ดูเหมือนเขาแบบก็จะโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
แล้วหล่อไหมคะ
อ๋อหล่อครับหล่อ
ยอมพูดสักที
แต่ในบทเนี่ยผมเห็นแล้วฮะ
เออ
เห็นแล้ว
ตัดไปเลย
ทั้งสองคนทั้งสองคนนี้คือแบบเป็นจากอย่าเล่นกับอนนท์อ่ะเป็นอีกเป็นอีกอีกแบบหนึ่งแต่ในพี่เจตคนกลางอ่ะเป็นแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะไรเงี้ย
spoil ไปเนี่ย
จะดีหรือไม่ดี
ดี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 ฮะแต่ว่าแบบเป็นเป็น mood ที่แบบสนุก comedy มากขึ้น แต่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นแนวแบบเข้าหาหรือว่าอะไรนี้ก็ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะฮะว่าเป็นแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เราล่ะคู่เราล่ะ
คู่ผมเหรอฮะ
อ่ายังไงพี่เจต
ยังไงครับน้องไม้ไหน
อ่ะเรื่องนี้เรารับบทนำเต็มเต็มๆ
อ่าครับ
เออยังไงบ้างคะความเตรียมตัวอะไรเงี้ยนอกจากว่าวันนี้หล่อขึ้นแล้วเออ
ก็เตรียมตัวก็หล่อขึ้นอีกเดี๋ยวขอหล่อขึ้นอีก ครับแล้วก็การเตรียมตัวก็มีเรื่องบทบาทครับก็มีบทบาทเรื่องเรื่อง character บทบาท การทำบทเพื่อให้เล่นได้ละเอียดมากขึ้นอะไรเงี้ยเราเราก็พยายามโฟกัสในทุกๆส่วน แล้วก็ฝึกฝึก เพื่อให้ตอนออกกล้องเนี่ยจะได้แบบเปิดกล้องเนี่ยจะได้แบบเออเรียกว่าพร้อมที่สุดอืมพยพยายามทำตัวให้ฝึกไปเรื่อยๆให้พร้อมที่สุดเหมือน ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็รีบผิดพลาดจะได้แบบแก้ทันอะไรเงี้ยฮะครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้นี่ไปฟิตมานี่คือแสดงว่าในเรื่องต้องมีแบบว่าถอดส้งถอดเสื้อเหรอหรือว่ายังไง
อ่า
ขนาดนี้
ผมว่ามีนิดนึง
ผมว่าน่าจะน่าจะมีอยู่แล้วครับผมถอดเสื้อ
เห็นแอบแอบแอบได้ยินมาเฉยๆแต่แค่
พร้อมเต็มที่
เออแต่แต่หุ่นอาจจะยังไม่พร้อมแต่ว่า
ใจพร้อม
ใจพร้อมแล้วก็
ใจพร้อม
ร่างกายพร้อมครับ เพราะว่าออกกำลังกายฮะ
เพิ่งมาออกเมื่อวานหรือเปล่า
ใช่ฮะ
อ่าเตอร์ล่ะ
แล้วก็ทางนี้ล่ะคะติวเตอร์
ผมก็ดีใจมากที่วันนี้ได้ fitting แล้วเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่ามันใกล้มาเรื่อยๆ แล้วแล้วก็มันเป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนรอคอยด้วยแล้วผมคิดว่าพวกเราทุกคนในที่นี้ก็รอคอยด้วยที่จะเปิดกล้องเพราะว่าพวกเราก็พร้อมแล้วครับ
เรารู้สึกว่าเรายังแบบว่าเราต้องมีในส่วนไหนที่ต้องเพิ่มอีกนิดไหมคะ
อืมก็มีเรื่องของ character ครับผมก็แล้วก็ energy ครับผมอาจจะต้องออกกำลังกายมากขึ้นครับ แล้วก็ character นี่เราก็ต้องถามผู้กำกับคุยกับผู้กำกับมากขึ้นครับว่าตอนนี้เรายังขาดในส่วนไหน แล้วก็เราก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ
และอย่างด้วยความที่แบบพอมันปรับมาเป็นว่าพี่เจตคนกลางมาทีหลังอานนท์เนาะเออเราจะต้องแบบไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมมาเพราะว่ามันน่าจะปรับบทเยอะอยู่
อื
จากหนังสือ
ม
ก็จริงๆ ถ้าน้องไม้น่าจะเป็นเหมือนเหมือนเดิมเลยครับ อาจจะเพิ่มมาในส่วนของเป็นการ์ดกับตรงที่อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยครับ
ที่เข้ามาเป็นตัวละครเสริมในการเล่าเล่าแบบช่วงแรก ๆ ว่าเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
ขอบคุณที่โยนให้พี่อะค่ะ
ครับผม
อยู่เลย
ยังไงบ้างคะเราสองคน
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากเลยครับ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์พี่เจตคนกลางครับผมแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นมากที่ได้มาร่วมในในโปรเจกต์นี้ครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าเราก็เตรียมตัวมาดี เพราะว่าบทที่ได้รับคือมันจะแตกต่างจากบทเดิมๆครับ มันจะทำให้เราโตขึ้น
ใช่
ใช่แล้วเราก็ต้องมีการเวิร์กช็อปกันกับพี่ๆเนี่ยแหละครับ
ใช่
ใช่
ก็ตอนนี้ก็
ตัวละครลับไหมอะ
ตัวละครลับไหม
ไม่น่า
ตอนนี้ไม่นับแล้วนะ
ตอนนี้
ไม่รับแล้ว
ตอนนี้ไม่รับแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้คือลับมาก
รับ
รับมาก
รับมาก
แต่ว่าของเรามันเพิ่มมาแบบในหนังสือมีไหมหรือยังไง
หนังสือไม่
ตรงกับกัสน่าจะไม่มี
เหมือนจะไม่มีเหมือนจะไม่มีในหนังสือๆ
ไม่ไม่ ครับเป็น ตัวละครที่เพิ่มมาใหม่เลย
แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนเนื้อหาในหนังสือแน่นอน
ครับ
ใช่ครับ
ในส่วนของโอก็ดีใจครับได้รับโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆด้วยแบบว่าได้คุยกันหลาย
เจอหน้าเจอตากันหลายครั้งแล้ว
ผลใกล้ตัวสุด
ครับผม
อ่ะ
มาเล่นด้วยกันเรื่องแรกป่ะคะ
ครับ
เรื่องแรกเลย
เรื่องแรกเลย
เขารับน้องไหมคะ
ๆอ๋อยังไม่ได้รับ
โอ้ยยังไม่ได้รับเลย
เดี๋ยวต้องต้องมีรับแล้ว
ก่อน
รอก่อน
ยังไม่มีเสียวอยู่เหมือนกัน
แต่เราอาจจะโดนรับน้องก่อน
รับไปก่อนแล้ว
อันนี้น่าจะรับทุกวันนะ
นั่นแหละครับ
อันนี้มีมีหวั่นๆไหมคะกลัวใครจะแกล้งสุดไหม
เฮ้ย
อ่า
กลัวใครจะแกล้ง
พูดไปเลยค่ะ พูดออกกล้อง
ตอนนี้ก็ได้ยินได้ยินมาเหมือนกันครับว่า
ว่า
มีคนขี้แกล้งอยู่
อ่า
น้องยิมเลยครับน้อง
โอ้โห
ใครชี้หน้า
ยิม
เปิดปากขนาดนี้
เลย
พี่ไม่ได้เป็นคนขี้แกล้งพี่เป็นคนที่ละลายพฤติกรรมให้ทุกคนสนิทกัน
เขาโดนแกล้งเยอะสุดเลยนะคนเนี้ย
ก็นะเรียกเรียกว่าโดนแกล้ง
เขาก็เลยมาลงที่น้องๆไง
โอ้ยใจดีกับน้องๆด้วยนะครับ
เออใช่เขาไงว่าจะได้สนิทกันไง
ไอ้เออ
อ่า
ใช่
แต่จริงๆคือสองคนนี้เป็นร่างย่อของของฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับในเรื่องก็เป็นเด็กฝึกด้วยผมเป็นเด็ก
ใช่ใช่
ใช่
ฝึกของพี่คิงเขาครับผม
เป็นอ๋อเป็นเด็กออกเข้ามาฝึกงานกับพี่คิงอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่ครับผม
โปรแกรมเมอร์ครับโปรแกรมเมอร์
เป็นโปรแกรมเมอร์
อ่า
แสดงว่าความออฟฟิศนี้น่าจะคึกคักแบบมากขึ้น
ใช
คึก่คัก
<laughs> แน่นอนครับผม
อ่า
เพราะมีหลายคนมากๆแบบเข้าเข้าซีนด้วยกันรวมๆทั้งหมดก็มีอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็ ฮะอะไรนะ
อืม
ก็ ก็ก็เข้าซีนด้วยกันเยอะหมายถึงว่าแบบทั้งหมด
ใช
ก็จะมีแบบ
่
ใช่ครับ
โบบาเยอะเหมือนกันจากที่ผมอ่านๆนะครับ
ไวยพจน์พจพัฒน์
แฮ่ ช้า
ต่อเลยครับ
<laughs> วุ่นวายแน่นอน
ช้า
ไว้ว่า
อะไรอย่างยิมนี่คือเหมือนตอนนี้เราพยายามที่จะแบบเฮ้ยเราต้องมี energy มากขึ้นเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างคนรอบข้างตกใจปะ
อ่า
ผมว่าน่าจะชิน
ชินแล้วครับคือปกติปกติแล้วน้องเขาจะเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว energy
ชินชินมากกว่า ใช่ผม
ใช่ครับ
บวกอย่างนี้ให้กับทุกคนก็
หึ
energy บวกให้กับทุกคน
อ๋อ
จริง
ไง
แต่อาจจะ
อ่
ใช่
ไม่ล้นใช่ไหมแต่ตอนนี้อาจจะเพิ่ม
า
ใช่
ใช่อาจอาจจะมีเพิ่มแต่ทุกทีอ่ะอาจจะไม่มั่นคงทุกทีอาจจะแบบ
อืม
ฟิ
เออ
ว
อ๋อ
ฟิ ว
อ่า
แต่ตอนนี้พยายามแบบ
ตอนนี้
พยายาม hold energy หมายถึงว่าให้ ให้มั่นคงได้นานยาวนานที่สุดเพราะว่าเวลาเราออกกองมันออกเช้าจนถึงดึก
อ่าใช่ครับ
อะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างใช้พลังงานเยอะมากแล้วก็ในการเรียบเรียงไทม์ไลน์ของอารมณ์ซีนก่อนหน้าก่อนหลังอะไรเงี้ยมันมันก็อาจจะยากตรงนั้นนิดนึงเพราะว่าอยากอยากให้มันแบบเวลาเอาไปตัดต่อแล้วมันความรู้สึกในการเรียบเรียงในตอนที่คนดูอะแบบ แบบอินตามเราไปจริงๆอะไรเงี้ยก็
เฮ้ยเขาเตรียมตัวเขาวางแผนมาแบบ
ใช่ตอนนี้คืออิน
สุดยอด
เป็นระเบียบมาก
อินตอนนี้อินตามไปแล้วนะครับอิน
สุดยอด
ใช
ตามไปแล้วที่น้องเล่า
่
อินอิน
ก็อินตามที่น้องเล่าไง
อ่า
อ่า
ร้องไห้ไหมร้องไห้
เริ่มละเริ่มละเริ่มละ
อ่า
เริ่มละ
อ่าต่อ
เริ่มเลยใช่ป่ะ
เริ่มเลยครับ
ครับ
อ่ะ
ครับผม
ครั้งนี้เนาะสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันแล้วเขาต้องหวานแบบหวานเจี๊ยบ
มดขึ้นเลยครับ
เออหวานเจี๊ยบเลย
โอ้โหมด
รับรอง
โอ้
ขึ้น
เรา
ยเธ
คลั่งรัก
เรายังไงคะเราจะ
อ
สุด
สู้ไหม
หวานเจี๊ยบอะครับ
ผม
ไม่มีอะไรครับพี่
มีอะไรสู้ไหม เออ
เราจะหวานสู้หรือเราจะยังไงคะ
ผมว่าที่เห็นเยอะสุดเป็นน่ารักเพราะว่าเราเราก็ แล้วก็ ก็อยากดูแลน้องฝึกงานเราให้ดีที่สุดครับ
อืมจะบอกว่าลืมเพื่อนครับลืมเพื่อน
ๆอ่า
ลืม
แล้ว
ดู
เพื่อน
อ้าว
ดูแลไปดูแลมาอาจจะตกหลุมรักน้องฝึกงานโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ
มีเด็กฝึกงานตั้งสามคนนะต้องรู้ด้วยนะ
อ้าว
เออต้องดูว่าคนไหน
ว่าเขาจะสามคนไหน
จริง
อ้าว
อาจบทอาจจะเปลี่ยนเหรอ
ก็
บทอะ Secret กิน
ก็รอ
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์
ซีนเหรอ
ดูครับ
หรือเปล่าเอ่ย
เก็บว่าเป็นเซอร์ไพรส์หลายๆช็อตเหมือนกันครับ
โอ้
อ๋อ
เพื่อแบบตึ๊ดตึ๊ดตัดตัด
ตึ๊ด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 
อืม
ใช่
ครับ
เอาเมื่อกี้ถามพูดนี้เวลาเลอะ
ครับผม
อ่ะติวเตอร์ยิมอ่ะเขาเปลี่ยนลุคมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ผมอ๋อ
อ่าติวเตอร์เป็น
ผมเปลี่ยนลุค
ติวเตอร์ติวเตอร์กับยิมเป็นไงบ้างคะสำหรับมา
ยังไงนะครับ
fitting วันนี้ความหล่อ
อืม
อ๋อก็หล่อขึ้นแน่นอนครับผมก็จริงๆเราก็มีการเตรียมตัวดูแลตัวเองมาประมาณหนึ่งเลยครับผมก็ออกกำลังกายมากขึ้นแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นครับผม
อืม
แล้วยิมว่าไงคะติวเตอร์มาวันนี้
หล่อไหมครับ
หล่อไหมครับ
โอ้
เขาหล่อขึ้นทุกวันอยู่แล้วครับ แล้วก็ช่วงนี้ ช่วงช่วงหลังๆเนี่ยแอบฟิตเนสนะดูกล้ามเขาก่อน่
ใช แบบว่า
แอบฟิตเนสแต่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 ไม่ได้อัพโซเชียลไงแต่เราเป็นสาย content แล้วอัพหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงจริงๆคือเตอร์แต่ตัวใหญ่ขึ้นมากแบบแบบว่าดูแบบดูโตขึ้นมากๆเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกับเตอร์นานเนาะแล้วแบบตอนที่มาเจอแบบช่วงนึงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเออทำไมเตอร์แบบดูโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รอดูซีนถอดเสื้อได้เลยแบบ
เราก็ถอดเหมือนกัน
ผมก็ถอดผมนี่ฟิตซิกแพคอยู่ตอนเนี้ย
วันนี้ใครแสบสุดดีกว่าวันนี้ใครแสบสุดไม่ต้องสืบแล้วเนี่ย
ไม่ต้องสืบเลย
อ่
เออ
น้องยิมไงน้องยิม
า
แสงลงที่หน้าเลยเนี่ย
พี่เจด
เออ
อ่ะยิมนี่คือ
คนกลาง
ครับ
พูดขนาดนี้นี่คือแฟนๆรอให้มีคนแอบถ่ายคลิปแล้วนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยอัพโซเชียล
โอ
คน้นี้เหรอฮะ
ต้องฝากความหวังแล้วไหม
ได้เลยฮะงั้นงั้นเดี๋ยวผมจัดการให้
<laughs> ลุ้นมากว่าจะพูดอะไร
อ่ะ บ้านบ้านบ้านนี้เขาชอบขิงความหวานกันเราสองคนจะสู้ไหมคะ
เรายิ้มด้วยกัน
เราเรากัดกันสู้ไหม
กัดกันเหรอ
การสู้
<laughs> ฝั่งนู้นเขาหวานหวานเจี๊ยบเลยนะครับ
อืม
แอบเห็นอยู่ฝั่ง
ฝั่งเรา
เราล่ะ
เราเหรอ
ขมปี
ผมปี
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่แต่จะบอกว่า
ไม่นี่ขมมากเลยนะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่แต่จะบอกว่าก่อนที่จะรักกันอ่ะต้องกัดกันมา
จริง
อ่าก็ดูอย่าง
ก่อน
เล่นกับฟัน
พบกันที่
คบกันที่ไหนก็เรื่องใจ ติดลิขสิทธิ์ไหมไม่ไม่ติดโอเคต่อครับ
อ่า
ครับ
เกือบแล้ว
อ่ะฝากดีกว่าค่ะ
ครับผม
ครับ
อ่ะฝากทีละคู่เลยเดี๋ยวค่ะอ่ะ
อ่ะติวเตอร์ยิ้มก่อน
พี่เจก่อนพี่เจ
ครับผมก็อยากฝากพี่เจคนกลางด้วยนะครับก็อยากฝากแฟนๆรออีกนิดนึงนะครับแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝาก support เล่นเทรนอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรยังไงบวงสรวงยังไงก็อยากฝากทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
อืมครับผม
แน่นอน
อ่ะให้ตรงกับการ์ดก่อนครับ
ก็ ฝากพี่เจตคนกลางด้วยนะครับเป็นซีรีส์ที่บอกได้เลยว่าใครที่ได้ดูแล้วจะมีความสุขมากๆแล้วก็เราสองคนตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็ทุกๆคนตั้งใจทำเต็มที่ครับผมฝากด้วยครับ
อ่า
ครับ
สำหรับแฟนๆที่รอก็ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับผมก็จะได้เห็นเราในหน้าจอแล้ว
อืมครับผม ครับส่วนของเจมส์ก็ขอฝากนี่ด้วยครับผมก็เจดไม้กับกัตตรงด้วยนะครับก็หวังว่าพี่เจคนกลางก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นเนาะแบบใครที่เครียดจากการทำทำงานในออฟฟิศหรือว่าใครที่แบบเจอเหตุการณ์ที่อาจจะคล้ายตรงกับเรื่องนี้ก็สามารถมาดูเรื่องนี้ได้อาจจะฮีลใจทุกคนได้มากก็น้อยอะไรประมาณนี้ครับขอฝากด้วยครับ
ใช่ ครับผมยังไงก็ฝากพวกเราทั้งหมดด้วยนะครับผมไม่ใช่มีแค่พวกเราหกคนนะครับยังมีพี่ปาร์คพี่มาก็โทรมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีพี่ๆหลายๆคนในออฟฟิศเนาะ
ครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับพี่เจคนกลางครับ
ผม
ครับมีอีกอันนึงมีอีกอันนึง
ครับ
อ่าอ่าอันนึง
แป๊บนึง
อ่
อ่า
คือ
า
อ่า
ว่าอยากให้ทุกคนรอลุ้นอีกทีนะว่าใครจะมาเป็น น้องพี่เจตกับพี่ของพี่เจตนะ
อ่
มีเหรอ
ฮะ
า
เอ้า
เอาก็
ต้องมีสิเขามีพี่มีน้อง
อ่า
อ๋อ
อ่า
อ๋อใช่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 มี
มีพี่มีน้องมีพ่อแม่ไงก็ฝากติดตามเนี่ยว่าว่าจะเป็นใครนะฮะ
spoil ไหมอ่ะ
อุ้ยนี่พวกผมยังไม่รู้เลย
เออ spoil ไม่ได้เลยฮะไม่ได้เลยเพราะว่ามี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 เลือกเลือกกันอยู่
อ่า
ใช่เลือกเลือกกันอยู่
มีมีใครอยู่ในสายตาบ้างคะ
มีอยู่สองคนครับแต่ว่ายังพูดไม่ได้เพราะว่าแอบแอบแอบ
เหมือนเยอะ
แอบได้ยินมาแอบได้ยินมา
เหมือนเยอะเลยอะเมื่อกี้พูดอ๋อสองคน
ไม่หมายถึงว่า คัดมาแล้วแล้วก็เหลือคิวใครหรือว่าอะไรอย่าง
อ่า
อ๋
นี้หรือเปล่า
ใครนะเนส
อ
เอาลงมาครับผมก็ไม่รู้ครับว่าใคร ถ้าผมรู้อาจจะสามารถ spoil ได้แต่ไม่รู้เลย
ไม่ผมก็รู้เท่านี้จริงๆ
อ่า
อ่
ฮะ
ครับผม
าดูมีพิรุธแล้วเรา โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ับ
ับ